อาจารย์คะทหารอียิปต์แขก VIP เป็นแขกของใครคะอาจารย์
ไม่รู้ไม่รู้
อาจารย์ช่วยถามนายกหน่อยค่ะใช่แขกของรัฐบาลหรือเปล่าคะ
ถามแล้วบอกไม่รู้ไม่รู้
ถามลุงป้อมหรือยังคะว่าทหารอียิปต์เป็นแขกของลุงป้อมหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
ถามบิ๊กแดงผบ.ทบ.ว่าเป็นแขกของกองทัพหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
อาจารย์คะสรุปแล้วทหารอียิปต์เป็นแขกจากตะวันออกกลางใช่ไหมคะแล้วใครต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดกับระยองคะ
ใช่ครับ ก็ให้อียิปต์มันรับผิดชอบไปสิอย่ามาเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลล่ะ <laughs> กูบอกแล้วอีหิวอีหิวนะกูไม่ออกกูไม่ออกท่องไว้พี่จิ๋วบอกให้กูอยู่อีก10 ปี <laughs> ประเทศกูอีก
มีน้อยอันนี้ก็เรื่องแรกนะ เรื่องต่อมาก็เรื่อง อะไรครับ เรื่องเกี่ยวกับจังหวัดระยองเรื่องโควิด -19 ทหารอียิปต์ นะทหารอียิปต์ที่ว่าไป ทำตัวเป็น spreader นะ แปลว่าอะไรแพร่เชื้อไวรัส ตามห้างตามคอนโดอะไรต่างๆที่เป็นข่าวใหญ่โตเมื่อวานนี้นายกก็ออกมาขอโทษแล้วพี่น้องคิดว่าพอไหม เด้งผู้ว่าระยองไปคนหนึ่งเพื่อทำให้กระแสมันเบาลง นะครับจริงๆแล้วคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรสบคเนี่ยน่าจะลาออกนะฮะ โดยทั่วไปถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยน่าจะลาออกแต่ประเทศไทยมันก็คงอยู่ไปจนนู้นตาย อยู่ไป20 ปีจนตายไม่ลาออกแล้ว เพราะว่าอะไรอ้างอย่างเดียวครับไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับแค่นั้นจบ เมืองไทยมันง่าย นะครับแกบอกว่าผมไม่รู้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 จบเรียบร้อยนะก็อยู่กันไปครับ ประชาธิปไตยแบบไทยๆ นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ 3,697 YouTube 822 วันนี้ยังน้อยหน่อยอาจจะเป็นช่วงเช้าแล้วผมไม่ได้แจ้งล่วงหน้า นะครับ นะมีนักกฎหมายหลายคนบอกว่าเนี่ยเราสามารถฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ได้ที่ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นะมีการแพร่กระจายของโควิด -19 ทหารอียิปต์ผมบอกนะครับว่าเราเป็นนักกฎหมายเวลาจะพูดอะไรต้องอยู่บนพื้นฐานข้อกฎหมายนะเราจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ถ้าเจ้าหน้าที่นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขามีต้นสังกัดเราต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐ นะการให้คำปรึกษาแบบนี้ของทนายบางคนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเสลอ อ่านตัวบทกฎหมายบ้าง ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระทำผิดในหน้าที่เนี่ยไม่ว่าจงใจหรือประมาทเลินเล่อเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยเราจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้ เราต้องฟ้องต้นสังกัด นะครับต้นสังกัดของเขาเช่นกระทรวงมหาดไทยนะกรณีผู้ว่าระยองสมมตินะการท่าอากาศยานก็ต้องดูว่าหน่วยงานไหนนะเจ้าหน้าที่ขึ้นอยู่กับ นะหน่วยงานอะไรก็ฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ใช่ไปฟ้องเจ้าหน้าที่ หอกหักสากกระเบือทั้งหลายเนี่ยก็เราเป็นทนายนักกฎหมายเนี่ย นะไม่รู้เรื่องอะไรอย่าเที่ยวไปโพสต์ทาง Facebook อายเขาเดี๋ยวจะต้องเอาปี๊บคลุมหัว ฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ใช่ไปฟ้องเจ้าหน้าที่ นะครับและต้องพิสูจน์ให้ได้เขาว่าเขาจงใจเขาประมาทเลินเล่อยังไงทำให้ ทหารอียิปต์ เดินไปเที่ยวห้างแล้วก็มีการแพร่กระจายโควิด -19 ที่ระยอง นะเรากล่าวอ้างเราต้องพิสูจน์ว่าเจ้าที่ของรัฐจงใจประมาทเลินเล่อยังไงอย่างโรงแรมเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยต้องปิดโรงแรมห้างต้องปิดห้าง นะครับ หรือเรื่องกรณีอุปทูต ลูกสาวอุปทูต9 ขวบแถวสุขุมวิทเท่าไหร่26หรือไงอะนะคอนโดอะไรอะไร X26 อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะ แล้วก็อะไรโรงเรียนอะไรสายน้ำผึ้งหรืออะไรเนี่ยเหล่านี้ถ้าเขาได้รับความเสียหายเขาฟ้องหน่วยงานของรัฐ นะครับฟ้องหน่วยงานของรัฐนะฮะ ไม่ใช่ฟ้องเจ้าหน้าที่นะฮะ นะถ้าเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่แล้วปล่อยปละละเลยก็เท่ากับว่าจงใจประมาทเลินเล่อในหน้าที่เพราะนั้นก็ฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ใช่ฟ้องเจ้าหน้าที่ นะทนายความหลายคนนะครับเวลาจะโพสต์ Facebook อะไรต่างโดยเฉพาะทนายที่ออกทีวีนะช่วยอ่านหนังสือทำการบ้านบ้าง นะครับ ไม่ใช่ไปโชว์โง่โชว์เสลอนะครับอายเขา เอาปี๊บคลุมหัวนะครับ เข้าใจนะ อะไรเนี่ยภรรยานอกใจไปมีผัวใหม่จะฟ้องหย่าผมจะเสียทรัพย์สินให้ภรรยาไหมครับ ภรรยานอกใจก็คือภรรยามีชู้ฟ้องหย่าก็ทรัพย์สินก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งตามกฎหมาย นะแต่เรามีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าทดแทนได้ในการที่เมียเรานอกใจนะมีคนถามมานะครับก็เมียมีชู้ก็หาเมียใหม่ก็จบไป <laughs> นะครับไม่เป็นไร คิดมาก ผู้หญิงมีทั้งโลกเปิด Facebook มาก็บานรูปร่างหน้าตาเลือกเอาเลยนะครับอย่าคิดเยอะ นะอย่าคิดมาก ผมรัก FC ทุกคนนะครับใครมีความทุกข์ก็แวะมากินกาแฟที่ร้านกาแฟทนายคลายทุกข์ได้นะ ร้านกาแฟทนายคลายทุกข์นะฮะ ก็อยู่ที่ ถนนรามอินทราซอยรามอินทรา 52/1 เข้ามาถ่ายรูปกับอาจารย์ได้กินกาแฟได้ นะครับ กินกาแฟก็ได้อะไรก็ได้นะครับเข้ามาที่ร้านกาแฟทนายคลายทุกข์ก็มาถ่ายรูปนะ ยินดีครับนะวันๆก็มี FC มาเยอะส่วนใหญ่ก็จะเอาขนมนมเนยมาให้เมื่อวานนี้เอาน้ำพริกมาให้จ่าโอครับจำได้ไหมตอนนี้เป็นนายดาบแล้วจ่าโอ นะกรณีแอร์โรงพักพหลโยธินเนี่ยตอนนี้ไปอยู่จังหวัดตากเป็นฝ่ายสืบสวนจังหวัด ก็ส่งมาให้อาจารย์เดชาก็รักกันเหมือนกันเราเป็นพี่เหมือนน้องนะครับ บางคนบอกฟ้องพลเอกประยุทธ์ได้ไหมครับอาจารย์ นะครับนะฟ้องพลเอกประยุทธ์ส่วนใหญ่จะแพ้ นะครับนะอย่าไปฟ้องเลยพลเอกประยุทธ์ฟ้องไปก็แพ้ฟ้องหน่วยงานของรัฐ นะหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ดูแลนะพลเอกประยุทธ์ก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับมันก็ฟ้องอะไรไม่ได้ก็ฟ้องหน่วยงาน นะหน่วยงานอะไรที่ดูแลผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูอะนะความเสียหายจังหวัดระยองเยอะ นะครับถ้าเป็นต่างประเทศเขาลาออกกันหมดแล้วเมืองไทยก็อยู่กันนู่นตายไปข้างนะ คนดูตอนนี้ 4,280 นะครับทาง Facebook นะเข้ามาแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดติดตามกดชื่นชอบกด See First แชร์ไป ตอนนี้ก็คนดูของเราทาง Facebook ก็ 700,000 กว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณครับทาง YouTube ใกล้ๆ 200,000 แล้วช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รายการข่าวรายการสาระเยอะ ปัญหาใหญ่คือ ช่องไหนจะมีคนดูนี่สำคัญทีวีนับวันคนดูน้อยลงเรื่อยๆเพราะอะไรเปิดไปช่องไหนก็มีอะไร ใบหวยนะครับ มาเช้าเปิดมาก็เอาใบหวยไปวัดนี้คำชะโนดบ้าง นะไปดูต้นกล้วยต้นตะเคียน คือรายการประเภทนี้มอมเมาประชาชนเราอย่าไปสนใจนะ วันๆใบหวยใบหวยใบหวยอีกช่องไปดูนั่นสัมภาษณ์ไสยศาสตร์ นะครับอีกช่องก็ไปชี้นำเกี่ยวกับเรื่องคดีฆาตกรรม น้องการตายตำรวจหมอแถลงเรียบร้อย นะอาจจะโดนงูพิษกัดตายจบนะครับ นะไอ้สองช่องใหญ่นะหยุดไปมโนไปอะไรต่างๆนะครับ นะทำให้บ้านเมืองสับสนนะตำรวจก็โดนด่าไปด้วยเขาฝากผมมา ด่าทีวีสองช่องเนี่ยทำมาหากินกันเนี่ยวันๆทำหน้าที่เป็นตำรวจสืบสวนไปทั่วเข้าไปยุ่งพยานหลักฐานเนี่ย นะคดีน้องการที่โดน นะ ตัวเงินตัวทองแทะเหลือครึ่งเนี่ย อันเนี้ยไม่มีใครทำให้ตายนะตายผิดธรรมชาติแต่ไม่มีคนทำให้ตายก็จบ เขาเรียกเป็นคดีชันสูตรไป ไงชันสูตรก็คดีชอช้าง จบไปแล้ว ไม่ต้องไปสร้างเรื่องสร้างนิยายอะไรไปเรื่อยนะครับเพื่อจะได้เรตติ้งนะมีความรับผิดชอบต่อสังคมบ้างอย่ามโน จบคดีน้องการคดีชมพู่ก็จบแล้วอย่าสร้างละครอะไรไปเรื่อยๆนะครับ นะจนตำรวจเนี่ยต้องเสียเงินในการ พิสูจน์นะสอบพยานเนี่ยค่าใช้จ่าย2 ล้านนะ เงินภาษีทั้งนั้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะไอ้สื่อทีวีบางช่องเนี่ยที่มันไม่มีจรรยาบรรณเนี่ย นำเสนอข่าวไปเรื่อยๆเขาต้องมาสอบกันทั้งหมู่บ้านหมดนะคนเข้าคนออกหมู่บ้านใครเคยติดคุกติดตารางสอบหมดใช้เงินภาษีไป2 ล้านสถานีโทรทัศน์เหล่านี้จะต้องรับผิดชอบอะไรไหม อย่ามโนครับมอมเมาประชาชนสรุปแล้วก็เด็กชมพู่ก็เป็นไง ตายเอง ตายเองผิดธรรมชาติขาดน้ำขาดอากาศอะไรก็ว่าไปเพราะพลัดหลงขึ้นเขา นะบางคนก็บอกขึ้นไม่ได้นะหมอก็บอกแล้วเป็นไปได้ เด็กหลงไปตั้งหลายกิโลยังเป็นไปได้เลยเพราะนั้นจบแล้ว นะทีวีพวกนี้นับวันจะไม่มีใครดู นะตอนนี้ประธานการมาธิการกฎหมายคุณศิระก็จะเชิญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปพบ เนี่ยก็ไม่อยากให้ตำรวจไปปักธงแล้วจับอะไรแล้วก็เที่ยวไปเรียกคนนั้นคนนี้มาตั้ง900คนเนี่ยศิระบอกว่า ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่าไปสงสัยอะไรเขาทำไมเรียกเขามาสอบเยอะก็ว่ากันไป ตำรวจก็เหนื่อยครับ นะฝากพี่น้องตำรวจก็อย่าไปบ้าจี้ตามสื่อมากนะ ปั่นกระแสปั่นข่าวเรตติ้งอย่างเดียวนะครับ เลิกกับแฟนมา10 ปีไม่ได้จดทะเบียนสมรสติดต่อเขาไม่ได้ต้องทำยังไง จดหรือเปล่าครับไม่อ๋อไม่ได้หย่าอ๋อก็ฟ้องหย่าไปครับทิ้งร้างเกิน1 ปีก็ฟ้องหย่าได้แล้ว จ้างทนายฟ้องหย่าจบ ติดต่อไม่ได้ก็ฟ้องหย่า นะครับฟ้องหย่าเสร็จแล้วก็หาผัวใหม่ <laughs> นะครับพูดเล่นนะครับสนุกสนานนะผมไม่อยากให้เครียดนะครับเราก็นะ ก็ฟ้องหย่าไปจบ ผมอยากถามพี่ทนายคืออะไรน้องผม ด่ากันในห้องแชทเขาไปแจ้งความจับน้องผมเรียกค่าเสียหายจะติดคุกไหมด่ากันไปด่ากันมาไม่ติดคุกแล้วครับไม่ใช่ผู้เสียหายแล้วเขาเรียกว่าคู่ทะเลาะวิวาทจบง่ายๆมึงด่ากูกูก็ด่ามึงใครจะอยู่เฉยๆเหมือนผมเนี่ย ไอ้พวกทนายสายโจรสายยา FC มันด่าผมทุกวันผมก็ต้องด่าแม่มันกลับไปถ้าอยู่เฉยๆแม่ก็ด่าอยู่นั่นแหละ นะมันด่าผมใส่ร้ายผมทุกวันผมก็ต้องด่ามันกลับผมไม่สนใจมันหรอก ไอ้พวกขยะน่ารังเกียจโซเชียลส่วนใหญ่เป็นพวกอวตารปลอมมันด่าผมผมก็ด่ามันไปคงไม่อยู่เฉยๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์อะไรมาด่าผมนะครับไม่ใช่พ่อผมซะหน่อยนะครับ เกลียดมากคดีชมพู่น่ารำคาญขยะ ทนายมีสาระเยอะผมตรงไปตรงมาครับ ชอนโดนอุ้มไปแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ